แต่เมื่อ สาวกของพระองค์นะครับพุทธบริษัทสี่เนี่ยมีองค์ประกอบ นะครับในเรื่องความเฉลียวฉลาดในเรื่องมีสติปัญญาสามารถจะแก้ไข นะครับข้อกล่าวหาของพวกอัญญาเดรัจฉีเนี่ยนะครับของคนนอกรีตเนี่ยได้ พระองค์ก็จะปรินิพพาน นะครับ อันนี้พูดไว้ในมหาปรินิพพานสูตรนะครับผมก็อาศัยเหตุอันนี้ว่าชลอยว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของคนอย่างพวกเราซึ่งเป็นอุบาสกละมั้งนะครับผมก็เลยติดต่อไปที่ตำรวจนะ ความจริงผมก็มีพรรคพวกที่เป็นตำรวจอยู่ท่านเป็น รักษาการอดีตรักษาการผบ.ตร.นะครับแต่ผมก็เกรงว่าจะเรื่องนี้จะรบกวนท่านหรือเปล่าจะใหญ่เกินไป จะให้ท่านคนตัวใหญ่ขี่ช้างจับตั๊กแตนไหม นะครับก็เลยปรึกษาตำรวจที่อยู่ใกล้ๆกัน อดีตผบ.ตร.ก็เลยไม่ได้ปรึกษาท่านเรื่องนี้หรอกนะครับก็เลยปรึกษาตำรวจที่อยู่ใกล้ๆกัน นะครับ บอกว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจจะไปแจ้งเรื่องนี้กับกองปราบ นะ แต่ว่า ถ้าไปแจ้งที่สน.ใกล้ๆกันเนี่ยได้ไหม ก็ปรึกษาเขานะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับ เมื่อ เราไปแจ้งที่สถานีตำรวจที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ย ทางสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้บ้านก็จะประสาน ไปยังเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยเขาก็ให้ข้อคิดมานะครับ ให้ข้อคิดมาก็คือว่าการที่เราไปแจ้งตำรวจเนี่ย เราต้องมีหลักฐานชัดเจนนะ คือการพูดด้วยวาจาเนี่ยมันพูดได้ นะครับแต่ว่าหลักฐานชัดเจนเนี่ยว่าเขาผิดเนี่ยผิดยังไงนะครับเขาหลอกลวงเนี่ยหลอกลวงยังไง มีอะไรมีเป็นหลักฐานยืนยัน นะ ว่าเขาหลอกลวงนะครับ คือถ้าเป็นคดีทั่วๆไปเนี่ยมันง่าย หมายความว่า คน มีการหลอกผู้คนให้โอนเงิน นะ โอนเงิน แล้วก็เมื่อโอนเงินเสร็จแล้วก็เกิด เรียกว่าฝ่ายที่มาหลอกนั้นได้เงินแล้วสำเร็จแล้วความผิดเกิดขึ้นชัดเจน แต่ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย คนที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยเอาเงินไปให้ มักเอาเงินไปให้โดยสมัครใจ นะครับเพราะฉะนั้นความผิดเนี่ย ในกรณีนี้มันจะไม่เกิดนะครับ ผมก็เลยรวบรวมหลักฐาน นะ รวบรวมหลักฐานไปให้ทางตำรวจดูว่า กรณีนี้เนี่ยมีความผิดแน่นอน นะครับเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนแน่นอนนะครับ เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนแน่นอนนะ หลักฐานที่ผมไปแสดง ผมก็หลักฐานจาก จักรวัติสูตรนะ จักรวัติสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่พูดถึงเรื่องพระศรีอริยเมตไตร นะครับ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่11นะครับ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่11ผมก็ปรึกษาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ท่านเชี่ยวชาญพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกนะท่านก็ให้คำยืนยันมาชัดเจนนะครับ แต่ผมก็เช็คข้อมูลนะ ใน Google นี่นะครับ นะท่านสามารถเข้าไปใน Google นี่นะครับบอกว่าจักรวัติสูตรนะพระไตรปิฎกเล่มที่11นะ หรือ 84,000 84,000.com นะท่านเข้าไป ท่านก็จะพบ จักรวัติสูตรเนี่ย ในจักรวัติสูตรเนี่ยพูดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะ จะต้องเป็นพระอรหันต์นะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนขี้เมานะ หรือว่าเป็นสิงการพนัน หรือว่าเป็นชาวบ้านใครก็ไม่รู้มาประกาศตัวเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่นะครับ ในจักรวัติสูตรนี่นะ พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุยุคนั้นมนุษย์จะมีอายุตั้ง 80,000 ปีนะครับ ที่ท่านพระมหาไพวันเนี่ยกล่าวไว้ที่ท่านพระมหาท่านอาจารย์พยอมเนี่ยกล่าวไว้นะกล่าวไว้ถูกต้องนะครับ ในเมื่อมนุษย์ในยุคนั้นนะครับเมื่อมนุษย์มีอายุ 80,000 ปี พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตไตรจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์เป็น อรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกนะเป็นโลกวิทูนะครับรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานเป็นผู้จำแนกพระธรรม เหมือนตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลก ในบัดนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาจรณะไปดีแล้ว รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้เบิกบานเห็นไหมครับผมอ่านแค่นี้นะ เป็นตัวหักล้างนะเป็นถ้อยคำที่หักล้างชัดเจนเลยว่า นายกุศลมีเทศเนี่ยนะ ไม่มีนะไม่มีสิทธินะไม่เรียกว่าไม่แม้กระทั่งฝุ่นเนี่ยนะก็ไม่ เข้าไม่ถึงเลยนะครับ เรียกว่าในห้วงจักรวาลเนี่ย อาจจะมีดวงดาวเป็นล้านล้านดวงนะ นายกุศลเนี่ยไม่อยู่ในรัศมีโคจรของพระศรีอริยเมตไตรเลยนะครับ กุศลนะยังดื่มเหล้าอยู่นะครับศีลห้ากุศลยังรักษาไม่ได้เลยกสุกุศลมีเทศเนี่ยนะที่มาประกาศเป็นพระอรหันต์เนี่ยนี่มาประกาศเป็นพระศาสดาเนี่ย อันนี้ชัดเจนนะ ชัดเจนว่าไม่ใช่นะครับอันนี้หลอกแน่นอนนะ คำสอนที่นายกุศลเนี่ยนะ ประกาศออกไป6ข้อนะ ข้อที่5นี่ดื่มเหล้าได้แต่ไม่เมา นะครับข้อที่6เล่นการพนันได้แต่ห้ามเล่นพนันจน หมดเนื้อหมดตัวเนี่ย คำสอนอย่างเงี้ยเป็นคำสอนที่แปะเปื้อนนะ คำสอนของพระศาสดาคำสอนอย่างนี้จะไม่มี นะครับ คำสอนที่แปะเปื้อนจะไม่มี คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องเป็นคำสอนสัมมา เป็นคำสอนที่ประกอบด้วยมรรคมีองค์8นะครับ แล้วก็นายกุศลเนี่ยพอนั่งสมาธิแล้วก็บอกว่าปวดเอวปวดหลังนะปวดเนื้อปวดตัว เพราะฉะนั้นพวกตนก็จึงมาร้องรำทำเพลง มาเต้นร้องรำทำเพลงเพื่อให้มีความสุขสนุกสนาน อันนี้คือนายกุศลนะถ้า ผมเกรงว่ามันจะยืดยาวเกินไปนะครับผมก็เลยไม่ให้ท่านดูนะครับแต่ท่านสามารถไปดูได้นะครับกดไปใน YouTube นะครับสามารถดูได้นะครับ อันนี้ก็ขัดแย้งชัดอย่างขัดแย้งอย่างชัดเจน ความสุขของผู้ปฏิบัติ ไม่ได้เกิดจากการร้องรำทำเพลงนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้นะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความสุขของภิกษุอธิบายมีอธิบายอย่างไร ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม สงัดจากกามนะครับสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม คำว่าสงัดจากกามคืออะไรหมายความว่า ไม่มีความยินดีในกามนะ ไม่มีความยินดีในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณไม่มีความยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสนะสาวสวยขนาดไหนหนุ่มหล่อขนาดไหนก็ไม่มีจิตใจหวั่นไหวนะครับไม่มีกิเลสมากับเพื่อมในจิต มีความสงัดในกามก็หมายความว่ากามไม่มีนะความสุขของผู้ประพฤติปฏิบัตินะ 1สงัดจากกาม 2สงัดจากอกุศลธรรม คำว่าอกุศลธรรมเนี่ยหมายความว่าไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงนะ ความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงไม่มีเมื่อมีอกุศลจิตเข้ามาในจิตสามารถเห็นโทษของอกุศลจิตและขจัดอกุศลจิตออกไปจากจิตได้อย่างรวดเร็ว นะครับไม่มีอกุศลธรรมในจิตนะครับสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม